สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการลงยอดขายตัวไฟล์แบบใหม่ที่มีจำนวนเงินด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคร่าวๆนะครับ ให้ทุกคนไม่งงกัน ก็เหมือนเดิมครับตารางหน้าตาคล้ายๆเดิมเพียงแต่ว่ามีตัวที่เป็นยอดเงินเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่างเช่น พวกรายชื่อห้างที่เรายืนนะครับ หน้าร้านที่เรายืนชื่อเบอร์โทรใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้สังเกตดูตารางจะมีสีฟ้าแล้วก็สีเหลือง ตรงนี้เนี่ยสีเหลืองหมายความว่ายอดพวกนี้คุณจะต้องมาแก้ไขทุกวันนะครับ แล้วก็พวกสีฟ้าเนี่ยจะเป็นเดือนละครั้งเดี๋ยวยกตัวอย่างเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น target เดือนนี้เราได้รับ 50 เครื่องนะครับ เราก็มาใส่เลยในช่อง vivo 50 เครื่อง แล้วก็ไปสอบถาม oppo ด้วยว่าเขาได้เท่าไหร่ ในที่นี้เรา ยกตัวอย่างว่า 50 เครื่องเท่ากันแล้วกันนะครับ ตัวยอดเงินก็เหมือนกันจะต้องใส่นะครับ ยกตัวอย่าง 350,000 กับ 300,000 แล้วกันนะครับ ทีนี้วันทำงานในเดือนนะครับ หมายความว่าเดือนนั้นเนี่ยมีกี่วันนะยกตัวอย่างเช่น เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์มีวันทำงาน 30 วันเราก็ใส่ไปนะครับ อันนี้มันขึ้นวันนี้เนาะอัดวันที่ 8 แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเริ่มวันที่ 1 นะครับ ทีนี้มาดูกันเลยวิธีการลงยอดขายจะสังเกตว่าด้านขวามือนะครับเป็นช่องที่มี รุ่นแล้วก็จำนวนเงินอยู่ด้วยแล้วนะอันนี้จะเป็นสูตรออโต้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับเรามาดูตัวอย่าง วันที่1ขาย vivo ได้ทั้งหมด 4 เครื่อง oppo 2 เครื่องนะครับก็มาใส่เลยนะตรงนี้ vivo today sale วันนี้ขายได้ 4 เครื่องmonth sale ก็เป็น 4 เหมือนกันนะครับ oppo ได้ 2 month sale ก็เป็น 2นะครับส่วนยอดเงินตรงนี้ที่เป็นช่อง vivo ไม่ต้องคิดเองนะครับเพราะว่าเรามีสูตรมาให้แล้วเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ก่อน ขาย V23 ได้ 2 เครื่อง Y33T 1 X801 ใช่ไหมก็หาเลย Y V23 ก่อนเลย 2 เครื่อง Y33T ไหนเอ่ย Y33T 1 X801 สังเกตดูว่ายอดเงินขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับในช่องที่เป็น today sale ทีนี้ month sale เราก็จำเป็นจะต้องเอายอดไปบวกเหมือนกับยอดที่เป็นจำนวนเครื่องนะครับV23 2 เครื่อง Y33T 1 เครื่อง X80 1 เครื่อง ทีนี้สูตรจะอัตโนมัติเลย จะไปบวกยอดเงินให้คุณตรงนี้ทันทีนะครับจะได้บวกไม่พลาดกันส่วน Oppo มาดูซิวันนี้เขาขายได้เท่าไหร่ในตัวอย่างนะครับ ก็ขาย A76 ได้ 2 เครื่องใช่ไหมราคาเครื่องละ 7,999 บาทก็คูณไปเลย 2 เครื่องเป็น 15998ตรงนี้เป็น 15998 นะครับตรงนี้ month sale รวมเป็นยอดเงินรายเดือนนะครับก็ 15998 เหมือนกัน โอเค ทีนี้ ก็จะ เกือบเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูช่องจำนวนวันที่ทำงานเหลือตรงนี้ สมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่ 1 ใช่ไหมเราทำงานไปแล้ว 1 วัน เดือนนี้มี 30 วันนะครับ ก็เท่ากับว่าวันแรกเราทำงานไปแล้วมันเหลือในเดือนนั้นอีก 29 วัน ช่องนี้มีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อ ช่องนี้ครับคำว่า forecast ตรงนี้ก็คือการประมาณยอดขายในเดือนนั้นเหมือนพยากรณ์เลยว่าคุณจะได้ยอดขายสิ้นเดือนเท่าไหร่ ถ้าคุณขายได้จำนวนเครื่องเท่านี้นะ แล้วก็ ตัวที่เป็นยอดเงินก็เหมือนกัน จะ ทำนายไปเลยว่าคุณได้เท่านี้นะครับ มันมาจากค่าเฉลี่ยที่คุณขายได้ อันนี้ก็จะสะดวกสบายเลย ครับ จบวันแรกแคปรูปตรงนี้ส่งทีมเซลล์เหมือนเดิมนะครับในห้องส่งยอด ทีนี้มาดูวันที่ 2 บ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น vivo ขายได้ 1 เครื่องนะครับ oppo 2 เครื่อง ทีนี้เราก็มาแก้ไขเหมือนเดิมครับ vivo ขายได้ 1 เครื่องใช่ไหมรวมเป็น 5ตรงนี้ oppo 2 เครื่องรวมเป็น 4 ละ นี่ทีนี้ตัวยอดเงินเหมือนกันครับช่อง vivo เรามาใส่ today sale ตัวอย่างบอกว่าขาย x80 ได้ 1 เครื่อง อันที่ไม่เกี่ยวก็ลบออกให้หมดนะครับ เป็น x80 1 เครื่องใน Today Sale วันนั้นนะครับ แล้วก็ยอดรวมรายเดือนอย่าลืม เมื่อวานขาย x80 ได้ 1 เครื่องใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็น 2 เครื่องก็จะทบไปเรื่อยๆ เหมือนจำนวนยอดเครื่องเลยนะครับ ที่เป็นจำนวนยอดเงินเนี่ยเพียงแต่ว่ามันจะออโต้ให้เท่านั้นเอง ส่วนของ Oppo ล่ะ ตัวอย่างบอกว่าขาย A76 ได้ 2 เครื่องเหมือนเดิมนะครับ 15998 ใช่ไหมก็เป็นยอดนี้เลย แล้วก็บวกไปนะครับ ยอดรวมจะเป็นทั้งหมด1 31996 31996แล้วก็อย่าลืมจำนวนวันทำงานที่เหลือในวันนั้น เราทำงานวันที่2นะใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเหลือ 28 วัน พอกดปุ๊บ ตัว พยากรณ์ก็จะพยากรณ์เลขใหม่ละว่าเอ้ยสิ้นเดือนเนี่ยถ้าวันนี้ขายได้1ใช่ไหมโหจากเมื่อวานขายได้เยอะกว่านี้มัน forecast มาเยอะกว่านี้ วันนี้เหลือแค่ 75 เครื่องแล้ว เราก็ต้อง speed การขายให้ดียิ่งขึ้นใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้ Oppo ตามมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นฟอร์มที่เราจะใช้ส่งยอดขายใหม่ เดี๋ยวจะมีทีม เซลล์แล้วก็เทรนเนอร์ไปบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงวิธีการใช้เนาะสำหรับตัว ฟอร์มส่งยอดแบบใหม่นี้นะครับ ถ้างงตรงไหนก็เดี๋ยวสอบถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปตัวอย่างก็มีประมาณนี้ ถ้างงลองย้อนกลับไปดู ว่าช่องไหนมีไว้ทำอะไรนะครับ สังเกตสีเหลืองเปลี่ยนทุกวัน สีฟ้าเปลี่ยนเดือนละครั้งแค่นั้นเองนะครับ โอเค